พอดีว่าผู้เจ้าเขียนใส่ใบตองไว้ก็เขียนได้ใบตองมันออกได้ว่าซั่น
ค่ะ
มันละออกอีหลี
เจ๊ตังเขียนใส่ใบตองไว้เมื่อนั้นก็เลยแปะไว้หันค่ะเทื่อไผมากก็สิได้โศกน้ำแน่หนนะ
อืม นั่นล่ะข้าเจ้าก็เลยออกมันเลยได้อยู่นั่นล่ะ โอ้ยสร้างเต็นท์ของสันวันนี่ มันเลขออก พอดีมาเบิ่งเมมก็สิแล้วพอดี
ตรงๆเลยหรอครับ จูงแขนกันมาคือกอดข้อกันมาครับงวดนี้
เออ จังจูงแขน
อืม
จูงแขนกันมาเลย
ครับ
จูงแขนกันมาจะสมเป็นสมสมควรที่สิเป็นอ้ายกับน้อง
ครับ
มันก็เลยเป็นหก ห้าเก้า หกเก้าห้า
ฝันบ่ค่ะ
อืมมันจูงกันมาเลยอ้ายกับน้อง อ้ายตัวหก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่มาเห็นคักป่านนี้ละ พอดีว่าผู้เจ้าเขียนใส่ใบตองไว้ก็เขียนได้ใบตองมันออกได้ว่าซั่น
ค่ะ
มันละออกอีหลี
เจ๊ตังเขียนใส่ใบตองไว้เมื่อนั้นก็เลยแปะไว้หันค่ะเทื่อไผมากก็สิได้โศกน้ำแน่หนนะ
อืม นั่นล่ะข้าเจ้าก็เลยออกมันเลยได้อยู่นั่นล่ะ โอ้ยสร้างเต็นท์ของสันวันนี่ มันเลขออก พอดีมาเบิ่งเมมก็สิแล้วพอดี
ตรงๆเลยหรอครับ
พอดีแล้วข้าเจ้าก็เลย พากันเมื่อว่าเฮ็ดเมมแล้วก็เมื่อ จ่ายเงินเมื่อวานนี่แล้วหมด แล้วก็ยังหนาจัวบัดนี้กับท่าสีบัดนี้ กับเฮ็ดใบลักกาไอ้ทางล่าง ก็สิ ค่อยๆแปะๆไปแล้วว่านะโดนๆไปพุ่นละ ได้ยามใดก็ค่อยเฮ็ดไปแต่เล็กแต่น้อย
ไปหลวงพ่อพา เอฟ ซี เพิ่นย่างก็ไปชมเนี่ยที่
ไปมามาสั่นมา
ครับ
มาเบิ่ง อืม ยังมึงมันได้แน่มึงได้มันเป็นแบบ เดินแน่
ท่านผู้ชม สถิติงวดที่ผ่านมานะคะ หลวงพ่อรวยเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนที่ได้ รับชมคลิปนะคะนี่พ่อนะคะขอโทษขออภัยเนาะค่ะหลวงพ่อให้รูดวิ่งเจ็ดกับเก้านะคะกอดข้อกันมาเลยเนาะค่ะ แต่จับคู่หลวงพ่อเพิ่นจับให้เก้าสี่กับเก้าเจ็ดเนาะค่ะ นี่นะคะสถิติงวดที่ผ่านมานะคะนี่เนาะค่ะ ศาลานะคะที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะร่วมนะคะร่วมทำบุญนะคะ ร่วมทำบุญสร้างหลังคา เมมเนาะค่ะ แอดก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำ เอฟ ซี นะคะที่ร่วมทำบุญนะคะกับหลวงพ่อรวยนะคะ
ให้เพิ่นเห็นน้ำแน่
เออ
ผู้เพิ่นเฮ็ดอันเมมเนาะค่ะหลวงพ่อเนาะ
อืมเพิ่นก็โอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดบุญนำอยู่นี่ก็ได้อืม
ค่ะ ค่ะ ถือหลายบ่คะหลวงพ่อสร้างก็ได้
เฮ้ยเขา มันอั้นเขาบ่ได้เขาได้ครึ่งเดียวนึง
โอ้ มันเป็นเลขดังเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยบอกว่าว่าโรงเรียนอันเลขออกวันคู่นี่ย่านมันจะย่านจะเป็นสิบหกก็เลยวาจั่งซี้
ค่ะ
คำว่าสิบหกกับสิบเก้าเลขสิบหกมันเลขตัวเดียวกันก็เลยว่า
มันมักออกเนาะค่ะ วันครูเนาะมักออกสิบหกเนาะค่ะ
แม่น มันก็เลยปิ้นหัวลงก็เลยเป็นเลขหก
ค่ะ
เลขเก้า
อืม
มันออกทับกันแหม
อ่าพี่น้องนะคะเพิ่
ห้าเก้า
แต่ว่าก็น่าเชื่อเด้
นให้ตองวดมาแล้ว
อยู่ในนี่
ค่ะ
ไหนเขานอนอยู่นั่นน่ะ
เก้าห้าเก้าหก
ฝันน่ะ
นอนอยู่ไสค่ะหลวงพ่อ
เก้าห้า
นั่นเนี่ยนอนอยู่หันน้ำเว้น ปั้นตัวนี้แล้วเขาเลยเมื่อยเขาเลยไปนอนกินข้าวเที่ยงแล้วเขาเลยนอน
ค่ะ
เก้าหก
คนหลายหลายอย่างอยู่เลาะนี่หมู่ว่าซั่น
เราแม่มบ่ค่ะ
อาจารย์เอ้ยอยู่น้ำเว้นน่ะ
ค่ะ
เขาเลยว่าเจ้าไม่เฮ็ดแม่มก็สิซุกเจ้าเขาแม่มมาซั่น
ลายมือไหม
ฝันกลางเว้น
เลยสิซุกเขาแม่ม เออจังนั้นล่ะว่ากับพวกเขาเฮ็ดจังนั้นกับพวกเขาว่าซั่น เลยคิดว่าอาจารย์เอ้ยซอยเนี่ยถอนว่าซั่น
บาย
ค่ะ
เขาสิมาเขาเม่น มันละเมิดออกเมิดออกเลยเห็นนั่น อีได้นี่กำลังสิย่างก็แม่มถือเลขเจ็ดกับเลขเก้าสูงสิ
อืม
เจ็ดเก้า แล้วย่างมาแล้วมาพ่อไปตองนี่อีกนี่
ค่ะ
แล้วก็เลยซื้อเมื่อน่ะ
อืม
แล้วก็เลยกลับเมื่อซื้อบอกคนซื้อคนกับบ่ซื้อถ้าเจ้าไปซื้อ
อ๋อ
เป็นสีแดง
มันว่ามันอันเขาบ่ซื้อ แล้วก็เลยซื้อ ซื้อแล้วก็ได้แล้วซื้ออัน ห้าร้อยคูณห้าร้อยแล้วก็ได้สองร้อยคูณสองร้อย
โอ้
อืม มันนั่น คือค่า
ได้ครึ่งราคานะคะครึ่งราคานะคะท่านผู้ชม
เออ เอาแล้วว่ามันก็สิได้อยู่ตัวกันเกินค่ากันห้าร้อยคูณห้าร้อย
ค่ะ
ยอมเสียกันมันก็มันสิได้อยู่ดอกบุญมันสั่น แล้วซื้อแล้วก็ โอ้ยเราเป็นเพิ่นวันนี่
ซ้ำเพิ่นมาย้ำตัวเลขให้เนาะค่ะหลวงพ่อเนาะแต่ว่าเจตังบ่เห็นเพิ่นดอกว่าเพราะว่าหลังจากเจตังมาเอาแล้วเนาะเขียนใส่ใบตองแล้วเพิ่นก็มาฝันกลางเว้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผมว่า อืม อืม แม่น
ค่ะ
ฝันกันเว้นเลย
ค่ะ
จังว่า โอ้ มันคือคักแท้ว่าซั่น
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นบอกตรงอยู่นี่ เพิ่นก็บ่ได้
อืม
อ่า เพี้ยนไปทางใด
ค่ะ
อะนะ
อืม
บอกตรงอยู่ ก็เลย
บอกตรงอยู่
ถือว่า ภูมิอยู่นี่ก็ดีอยู่พวกนี้นั่น
ค่ะ
กันพระเจ้ารวบรวมมาแน่ทั้งกฐินแน่เนี่ยเราได้นี่ก็ก็ดีใจเลยได้ทั้งหลังคาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แปดหมื่นกว่าเก้าหมื่น
ค่ะ
บ่ได้ง่ายๆเด้เออ
กะยังบ่แล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าก็คือสาธุนำพี่น้องได้ร่วมทำบุญมาหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ
ก็เฮ็ดนำเขาเจ้านี่ล่ะ บัดนี้งบอยู่ประมาณอยู่ แสนห้านี่ทาสีไม้เฮ็ดหน้าพรมเฮ็ดน้ำมันนี่ก็คือแล้วเลยปลูกกระเบื้อง ตกแต่งนี่แล้วเลย
ค่ะ
อืม เพิ่นว่า เสียน้ำดอกอาจารย์สิได้ซื้อดอกแสนห้าเดี๋ยวซั่น
ผู้ใดค่ะหลวงพ่อ
พวกเก็บพวกสร้างนี่ล่ะ
อ๋อสิเฮ็ดซอยเนาะค่ะเนาะ
เออ
เพิ่น
อาจารย์หาทุนมาอีกก่อนว่าซั่นว่าท่านได้ทุนตอนเดียวซั่นเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็ สิเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะค่าแรงค่าหยังก็แล้วแต่
อืม แม่น หาได้มาได้หม่องละเล็กละน้อยมาโฮมกัน
หลวงพ่อสิให้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
จะได้บางสี่หมื่นห้าหมื่นก็สิเฮ็ดจั่ว
ค่ะ
จังซี่นะ ได้บางสี่หมื่นห้าหมื่นรู้ก็สิทาสีเฮ็ดจั่วอีกแล้ว
ค่ะ
อีกห้าหมื่นก็สิลงมาตกแต่งข้างล่างนี่ปูกระเบื้อง ว่าซั่น
อ่ะงวดนี้กอดข้อกันมากคือจูงแขน
กอดข้อกันมากก็คือเก้าห้า
จูงแขนกันมากคือกอดข้อกันมากครับงวดนี้
เออ จังจูงแขน
อืม
จูงแขนกันมาเลย
ครับ
จูงแขนกันมาสิสมเป็นสมสมควรที่สิเป็นอ้ายกับน้อง
ครับ
มันก็เลยเป็นหก ห้าเก้าอืมมันจูงกันมาเลยอ้ายกับน้อง
อ๋อ
อ้ายตัวหกกับห้า
ตัวเลขจูงกันมาเลย
เก้านี่ก็คือเป็นอ้ายใหญ่หมู่
ค่ะ
แต่ว่ากับ เออ
แต่ว่าเพิ่นมาเห็นอันที่เขียนใส่เสาไว้หกหนึ่งน่ะบ่ค่ะหลวงพ่อ
เออ หนึ่งกับตัวน่ะเจ็ดเก้านั่นล่ะ
อ๋
รถสิเขียนมาให้อีกว่า
ว่าสิดวง
อ
ทาเพิ่นถืออีก
มีนะนี่ดวงมีก็เห็นเด้
ค่ะ อันนั้นอันนั้นเขียนไว้ตั้งแต่งวดอัน
ก็ได้
อันนี้เขียนไว้แต่งวดพุ่นนะคะ
หลวงพ่อไปเข้ายามาเนาะค่ะหกหนึ่งโอ้
เออ
โอ้
นะคะ
ย
เป็นบุญของเพิ่นเนาะหลวงพ่อเนาะ
โอ
อืม
เพิ่นมาเห็นอยู่หมองนี้เพิ่นก็ได้ถือได้หกหนึ่ง
้ เพิ่นเห็นเพิ่นกระเสื่อน เขาเขียนใส่แต่งวดที่สิบหกแต่ว่าเพิ่นก็ไม่เห็น
ดวงเพิ่น งวดที่หลวงพ่อเพิ่นอันเพิ่นไปเข้ายามาน่ะ
เห็นเทิงใบตอง
อืม
เห็นเทิงอันนี้ก็เลยเขาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ย ดวงเพิ่นโชคเพิ่น
โซ่ของเพิ่นมันก็นั่งปั้นนั่นน่ะอยู่หั่นแล้วนั่น
ค่ะ อืม
นั่งปั้นนาคอยู่หั่นล่ะ ล่มตีมามันมันล่มนะบางหัน
ค่ะ
ปิ้งยิงขึ้นปิ้นขึ้นเลยเป็นเห็นตัวเลขแล้วว่า
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหว่าซั่น โอ้ยหมู่ฟังมาฟังมามาล่มทางเงียงมานี่ว่าซั่น อืม
เอานั่นพี่บุญธรรมสิเขียนไว้อีกเพื่อมีคนมาเห็นมาโซกได้
เอา
อืมแล้วเจ้าจักโซกนี่แหละก็เจ้าโซก
รับโซกเนาะค่ะ นี่ละนี่ละ
แม่นนี่จังให้โซก
กอดคอกันมาดิ
อืม กอดข้อกันมาเลย
จูงแขนกันมา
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 อืม
กอดข้อเนี่ยคือเก่าจูงกันอ้ายกับน้อง
โอ้
กอดข้อเก้า
อืม
จูงกันมาอ้ายกับน้องบ่ค่ะ
พ่อรวย
กอดกับเก้าจูงกับเจ็ดเป็นตัว
เอา
จูงแขนกันมาอ้ายกับน้องมันจะเป็นหยังนี่
หลวงพ่อรวย
ไผว่ามันจะเป็นเจ็ดหกบ่หรือว่าห้าหกเนี่ยอ้ายกับน้องนี่สองอันนี่
อ้ายกับน้อง
เออ
เลขพี่น้องกับ
เรียกพี่น้องกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
ดูตัวเลขชัดๆ
เจ็ดแปด
มันจะเป็น
แปดเก้าองสิบ่ค่ะปู
มันจะสิลำอ้ายกับน้องอ้ายใหญ่ที่สุดเนี่ยคือเก่า
ถ่านเผาผี
ค่ะ
มัน อัน
ถ่านไฟ
ขังเถอะเด้แม่นเถอะเด้
ช่วงก่อนเนี่ยกอดข้อกันมา
ถ่านไฟเผา
ค่ะ
วันนี้อ้ายกับน้อง
ผีนะขังนะ
แม่นเถอะเด้
กอดจับจับแขน
แม่นเลยเนาะ
แม่น
กันมา
ถ่านไฟเผาผี
ค่ะ
โอ
อืม
แม่น
อืม้ยังแม่นได้นั่น
โอ
ถ่านไฟ
เห็นบ่
หรือว่า
นี่
้
โศกอยู่ดิ
โศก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 
วันที่เอาเรียบร้อย
พอดี
อย่ามาสัตว์เอาอีกได้ไหม
อืม
พอดีหลวงพ่อก็สิไปเมืองลาวไปพุทธาภิเษกพระใหญ่
โอ้จบ
ครับ
เดี๋ยวนี้ แล้วแกจังจะได้มาจากคุณอีก
อ๋อค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้คือฝันอยวน
อันนี้ก็ฝันอยู่นี่ต่อเนื่องอันนี้ก็สิไปมื้ออื่นนี่ไปมื้อนี้ล่ะ
อันนี้ต้องงวดแม่นบ่ค่ะหลวงพ่อ
มื้อนี้ก็ไปแล้วนี่เดินทางแล้วเที่ยงนี่ ไปแล้วก็สิพุทธาภิเษกพระใหญ่
เดี๋ยวมาไปเจอหลวงพ่อเนาะพี่น้องอ่ะให้โชคให้มาสุขุสุขคนขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์สวัสดีค่ะ
อยู่เมืองลาว อยู่บ้านพระเพื่อ ก็จะได้เห็นให้เขาเจ้าสมบูรณ์แบบตัว เขาเจ้าก็ตั้งเวทีไว้ให้แล้วไปก็สิไปย่องแล้วก็สิมาตัว
ครับ
อืม
เก็บ